อ่าสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินทร์นะครับผมแล้วก็สวัสดีเป็นลูกศิษย์ทุกคนนะครับ วันนี้มาวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ เรามีสอนลูกศิษย์นะครับผมก็เลยเดี๋ยว ก็เลยจะถ่ายบรรยากาศการสอนให้ดูนะครับ อ่า
ไม่ต้องสูงมากพี่แป้งไม่ต้องสูงมาก
<laughs> โอเค อันนี้เป็นลูกศิษย์มาจากปราจีนบุรีนะครับ มาเรียนนะครับเดินทางมาเรียนมามากับแฟนนะครับผม เดินทางมาเรียนที่ร้านนะครับ ก็เขย่าเริ่มเก่งแล้วนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มไม่ตื่นเต้นละ
อีกอีกหน่อย
เริ่มไม่ตื่นเต้นแล้วครับเริ่มเริ่ม
โอเคโอเค โอเค แบบไม่มีแฟนก็มีนะคะโสดก็มาค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวจะฝากร้านให้ทุกคนเลยครับผม เดี๋ยวฝากร้านให้ทุกคนทั้งสามคนเลยนะครับวันนี้วันนี้มีลูกศิษย์มาเรียนทั้งหมดสามคนนะครับผม พอดีนัดผิดวันด้วยบางที <laughs> จำไม่ได้ครับว่าว่าว่านัดใครไปบ้างก็เลย วันนี้มีหลงมาสามคนนะก็เลย อาจจะดูคนแน่นหน่อยครับวันนี้ มีกองเชียร์ด้วยนะครับฝั่งโน้น
ไกลๆทั้งนั้นเลยค่ะปาจีนพัทยาค่ะ
อ๋อ <laughs> ใช่ มาจากปราจีนมาจากพัทอ่ามีมีน้องมาจากพัทยาคนหนึ่งนะครับ เดินทางมานะครับ ก็ แรกๆก็ดูตื่นเต้นกันนะครับทำทำยังไม่ค่อยแต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มเริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะ เริ่มเริ่ม
เก่งจังเลยแป้งหมดถัง
นี่ครับทำทำทำสูตรสองทำสูตรสองกิโลเนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ยจะได้ประมาณห้าสิบหกกล่อง ที่เราทำทำกันมาเนี่ยฮะประมาณนี้แหละครับ อ่า
มีดไปไหน
พี่อยู่ปราจีนอยู่อำเภออะไรครับ อำเภอ
ศรีมหาโพธิ์จ้ะ
ศรีมหาโพธิ์
นิคมสามสี่ นิคมอุตสาหกรรมสามสี่
นิคมอุตสาหกรรมสามสี่นะครับผมเอาฝากไปยังลูกเพจนะครับ ที่อยู่แถว
สามศูนย์สี่
นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมมีลูกศิษย์
คนสอนใจดีค่ะ
อ่ามีมีมีลูกศิษย์มาเรียนนะครับผมแล้วก็จะไปเปิดร้านที่นั่นเร็วๆนี้นะครับอ่าแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ
นะ
ยังไงฝากฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับผมเผื่อเผื่อเผื่อใครอยู่แถวนั้นเราอยากชิมนะ
จับ
อยากชิมเนี่ยไปชิมร้านพี่เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าพี่เขาเปิดร้านเมื่อไหร่เนี่ยผมจะแจ้งพิกัดให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผม
นี่เลยบอกเก็บเตานะพี่ผมบอก
อ่า
เตา เตาก็ง่ายๆครับพี่ นี่เลย
โอเค อันนี้เก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับเก็บเก็บ
เก็บเราไง มาทำการเลย เหมือนที่เราทำ
น้องอยู่พัทยาอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่เขาอยู่ไอ้ ไม่ใช่ที่ว่าไปเปิดร้านอ่ะ
อ๋อจะไปเปิดโลตัส
โลตัส
ปิดเลย
ชัยภูมิ
อ๋อไปจะไปเปิดที่ชัยภูมิอ๋อโอ
ค่ะ
แล้วก็ฝาปิดไว้
เคนะครับส่วนลูกศิษย์อีกคนนึงนะครับอยู่พัทยาก็จริงแต่ว่าเรียนเสร็จแล้วเนี่ย จะไปเปิดร้านที่โลตัสชัยภูมินะครับ ถ้าลูกเพจหรือว่าแฟนเพจที่อยู่แถวนั้นนะครับ อยู่แถวชัยภูมินะครับ ถ้าอยากชิมขนมครก อ่าแม่อินทร์ขนมครกชาววังเนี่ยก็ไปชิมกับร้านน้องเขาได้นะครับ
โลตัสจัตุรัสนะ
อะไรนะครับ
โลตัสจัตุรัส
โลตัสจัตุรัส
ไม่มีทาง
ใช่
จังหวัดชัยอำเภอเหรอครับ เป็นอำเภอเหรอ
จังหวัดชัยภูมิ
อ่า โลตัสอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับผม ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ลองไปชิมได้นะครับ เดี๋ยวถ้าน้องเขาเปิดร้านเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะจะประกาศให้ทางเพจทราบอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า
ตอกเขา นี่ไปเรียนกาแฟก็ไปกันสองคนนี่แหละ ตีกันอยู่นั่นแหละ
<laughs> บรรยากาศการเรียนก็สนุกสนานนะ เรามากันหลายคนเนาะก็สอนกัน
ไม่เขาให้กิน
สอนกันสนุกสนานนะครับ
เรียนอันนี้เหรอ
ไม่เครียดนะครับ เราทำอะไรเราอย่าไปเครียดนะครับ เรามาเรียนเราคิดว่ายากเนี่ย ผมก็จะพยายามจะปรับ
ทำให้ชิม
ปรับความคิดให้มันรู้สึก
สอนหมดยันเก็บเตาอ่ะ
แล้ว
รู้สึกเหมือนง่ายเนาะ
สอนหมดยันเก็บเตา
แล้วเราก็ชิม
เพราะว่าถ้าเราคิดว่ามันยากเนี่ย ยังไงเราก็ทำไม่ได้นะครับ
อะไรมันร้อนไม่ได้ร้อนคนเดิมร้อน
ลูกศิษย์มาก็
ช่วงนี้ตกงาน
กลัวกันทุกคนนะครับ บางทีมาเอ้ยกลัวเขย่าไม่ได้กลัวอะไรเงี้ย เราก็พยายามปรับความคิดให้คิดว่าเออมันง่ายนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาถึงจะมีกำลังใจในการเรียนนะครับผม
ปรากฏว่าไม่ได้นอนเลยร้านเขาเปิดเก้าโมงขับรถไปหา
อ่า ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูดูคลิปอยู่นะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ
เขาทำแล้ว
เราสอนสูตรขนมครกนะครับ แบรนด์แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ
เอาช้อนหนึ่ง
เรามีสอนสองเรามีสอนสองแบบเนาะสอนผ่านคอร์สออนไลน์แล้วก็สอนจริงหน้าร้านอย่างเหมือนเหมือนอย่างวันนี้ครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศการสอนจริงหน้าร้านนะครับ
ถ้าคนไม่กินก็ไม่กิน
ตอนนี้เราจัดโปรจัดโปรโมชั่นอยู่เนาะสอนจริงหน้าร้านจาก ห้าพัน เหลือ สองพันห้าร้อย นะครับเรียนออนไลน์จาก สามพัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ น่าจะจัดถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ เพราะว่าผมลดราคามาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ น่าจะ สาม เดือนละ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ถ้าใครมองหาอาชีพอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำหรืออาชีพเสริมเนี่ยก็ติดต่อเรามาได้นะครับ เราให้คำแนะนำนะครับ
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของการสอนแล้วครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับ ก็ตัดขนมกันเนาะ ตัดขนมเพื่อที่จะเอาไปไปไปฝากญาติๆนะครับ โอเค นี่ครับ นี่นี่ลูกศิษย์กำลังเก็บเก็บภาพอยู่นะครับ อ่า โอเค พี่สลาอยู่จังหวัดอะไรนะ อ่า พี่ อ่า พี่สลาอยู่จังหวัด อยู่ อยู่ อยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ด เปิด จะเปิดตรงไหนครับผม
หน้าร้านขายยา
<laughs> โอเค
เป็นร้านชื่อโอเคดัก
ปาก อ่า มีชื่อซอยไหมครับ ซอยซอย
ซอยวัดกู้ค่ะ
ซอยวัดกู้นะครับผม โอเค
ซอยวัดกู้ครับ
อ่า ลูกศิษย์อีกคนนึงอยู่โซนปากเกร็ดนะครับ อยู่วัดกู้นะครับผม อยู่ร้าน อ่า หน้าร้านขายยานะครับจะไปเปิดเร็วนี้เนาะ
ครับ
ถ้า เดี๋ยวถ้าเปิดเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะ ลงในเพจให้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วคนที่ปากเกร็ดก็เรียนไปเยอะนะ แต่ว่าไม่รู้ที่เปิดที่ไหนบ้างนะครับ มี ปากเกร็ด ตรงไหนนะ ไอ้คนที่มาเรียนอยู่นั่น
ยืมมาเลย
จะมีอยู่ในห้างโซนปากเกร็ดคนหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ในห้างอะไรอ่ะ
อ่า อะไรนะพี่ที่ว่าไปจากวิภาวดีอะครับ ห้างใหญ่ๆอ่ะ
เซ็นทรัลเหรอ ฟิวเจอร์
อ่า
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ไม่ถึงครับ ไม่ถึงที่ที่เลี้ยวไปทางปากเกร็ดอ่ะ
ไอที
อ่าใช่ไอตรงตรงไอทีครับผมมี
แหมถามจะกระฉันเป็น Google Map เลยนะ
<laughs> มีมีลูกค้าโซนนั้นมาเรียนเออมีลูกศิษย์มาเรียนมาเยอะนะครับ แต่ว่าผมจำได้ก็จะมีที่ไอทีสแควร์นะคนคนคนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยัง ยังขายอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าของของของน้องคนนี้ก็คืออยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ ซอยวัดกู้เนาะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็สามารถแวะไปชิมได้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้เนาะ
รับรองค่ะ
อ่า
ทำได้ทุกคนค่ะ
<laughs> โอเค โอเคนะครับผมก็ให้ดูบรรยากาศเนาะการสอนก็เป็นเป็นเป็นด้วยความเป็นกันเองครับสนุกสนานครับ อ่าถ้าเรียนไปแล้วไม่เป็นหรือว่าทำยังไม่ได้เนี่ยก็สามารถถามเรามาได้เรามีไลน์กลุ่มให้นะครับ แล้วก็กลับมาเรียนเพิ่มได้ เราไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ กลับมาเรียนได้อีกกี่ครั้งก็ได้นะครับ
เสียตังค์ใช่ไหม
ร้านร้านผมน่ะ สองร้าน ไม่ต้องใส่
เออ
อันนี้มันทำไมไม่
อ่าบางบางทีลูกศิษย์มาเรียนผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าบางบางคนเขาไม่ให้ถ่ายเนาะเขาไม่เขาไม่อยากลงอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ถ่ายให้นะครับ แต่ว่า อ่าวันนี้เราเราเราก็มีโอกาสได้ถ่ายเนาะก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ การเรียนการสอนนะครับก็
เฮ้ย
สอนเหมือนเดิมนะครับ สอนทุกอย่างขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ สอนทุกขั้นตอนที่ที่เราเคยสอนนะครับ สอนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลาคนที่เรียนไปเนี่ยก็อาจจะมีคนทำเป็นบ้าง เป็นเร็วบ้างเป็นช้าบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ เพราะว่าอย่างอย่างว่านะคนเราเรียนรู้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสอนเราสอนเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค นะครับผมฝากร้านขนมครกแม่อินด้วยนะครับแม่อินขนมครกชาววังนะครับ ตอนนี้มีสองสาขานะครับ อยู่ที่ สาขาตลาดรวมสุขสาขาหนึ่งนะติดกับ บี ที เอส นะครับ แล้วก็สาขาสองอยู่ที่ตลาดมิ่งนะครับ ซอยแบริ่งนะครับ ผมก็ ถ้าใครอยากจะแวะมาชิม หรือว่าอยากจะมาดูขนมวิธีการขาย ว่าขายเป็นยังไงวิธีการขายหน้าร้านเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้นะครับ อ่า สาขานี้เป็นสาขาที่สองเนาะสาขาซอยซอยแบริ่งเราเปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ตอนประมาณสามโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับ
สองสามสี่กำลังเปิด
โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็น่าจะ จบเพียงแค่นี้แหละครับ ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะสนุกสนานกันแค่นี้นะครับ โอเค
อันนี้ก็คว่ำไม่ได้
เอาแล้วสาขา